ว่าพี่น้อง กว่าสิได้ฮังมดแดงแต่ละฮัง ใช้ความพยายาม นี่บ่ เสีย
นี่นะ
เสียพอเบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งก่อน
ไข่ 20 ไข่ 10
ไข่ 10 สิก้อยกุ้งนะพี่น้องเด้อ
สั่นเดียวโลด
ก้อยกุ้งใส่มดแดง ก้อยใส่มดแดงเด้อพี่น้อง ก้อยกุ้ง สีสันมันตาแซ่บอยู่
ใส่หมดโลด หอมๆ แกงหน่อไม้
พี่น้อง อาหารเฮามื้อนี้มีก้อยไข่มดแดง
ที่เหมือนกันเลย
แล้วก็หมากแตงนะ ของแกล้มมีใบบักม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีผักขะมีก ก็มีก้อยกุ้งเต้นใส่มดแดงเนาะ ก็มีข้าวเหนียว ข้าวท่ามกลางธรรมชาติพี่น้อง ของก็เกิดจากธรรมชาติ โอ้ พี่น้อง นะ ขี้ตุ่มก็บ่ธรรมดาได้
แมงซ้อนอยู่คำมิกเด้อพี่น้อง พะยาก็มาแล้ว ก็จะเอาไปกินจนแขวค่ะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง หลังจากไปเหยียบแมงซ้อนเนาะ คลิปที่สอง เฮาสิพาไปหาอาหารชั้นสูง แหย่ไข่มดแดงอยู่แถวแคมแม่น้ำ มันสิตึงเนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ กะสิพากินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปที่หนึ่งเหยียบแมงซ้อนเนาะ คลิปที่สองล่าไข่มดแดง ผู้ชายล่ามานี่นะ พี่น้อง ขณะนี้พญาดอนกำลังสิอันนั้น กำลังสิแหย่ฮังมดแดง มันดีกว่าฮังใหญ่เด้อ ฮังซ้ำ อันเด้ ฮังใหญ่เด้อพี่น้อง อยู่ผู้เนาะ มันบ่เถิงบ่พ่อ เนี่ยสิขึ้นได้บ่ซั่น ขณะนี้พญาดอนกำลังขึ้นกกบักม่วงเนาะพี่น้อง สิแหย่ไข่มดแดง เพราะว่าไม้สาวมันบ่เถิง เบิ่ง เจ้าพี่น้องสิเห็นหรือบ่ ผู้มันอยู่เทิงๆ เด้ๆ ฮังนะพี่น้อง เด้ เด้ ฮังนี่ เจ้าสิเถิงหรือบ่ อยู่สูง กำลังปีนกกไม้เนาะ กำลังปีนกกไม้ ขณะนี้ โอ้ นี่เนาะ ขณะนี้พญาดอนกำลังขึ้นกกหมากกอพี่น้อง ทีนี้เอาไข่มดแดงมันสูง สูงแฮง ไม้บ่เถิง โอ้ย จะสิเถิงหรือบ่นี่ก็เลย มาลุ้นกันพี่น้อง มันอยู่พี้เนาะ มีสาวบ่เถิง เถิงอยู่บ่พอ ฮะ ฮังได้จะสิอ่าน มีจักฮัง มีจักฮัง โอ้ จะสิเห็นหรือบ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เห็นก็ถ้าเบิ่งมันลงมา เด้ๆ ฮังนะ เห็นเนาะ ว่าพี่น้อง กว่าสิได้ฮังมดแดงแต่ละฮัง ใช้ความพยายาม เนาะ อันนี้ มันไปได้เนี่ย มันสิซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน สิซูมให้พี่น้องเบิ่งก็จะเห็นแล้วบ่ โอ้ <laughs> ทานเย่ไข่มดแดง แต่อีบ่พอเอ่ยจะว่าตกเพิ่นแล้วจ้ะ ห้างบักใหญ่นะ
เขาแย่ก่อนเลย
เขาอยากแย่ก่อนมาจ้ะ เพราะว่าเขาจะสิบ่เห็นแบบนี้ แถวนี้เขาจะให้หรอ ป้าพี่น้องได้ถามเบิ่งพญาดอนเอาลงมาเด้อ
สงสัยมัน
สิได้อยู่บ่ คนเล็กเนี่ยก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เออ พอ พอ มันของไว้ เออ ของ
เอ๊ะ เหียครับ
มันของ มันของ ลงมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้อยู่บ่เนาะ เออ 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 เพื่อสิได้มา <laughs> อย่ามันความกับปานนั้นเนี่ยแหละ เฮ้อ เฮ้อ พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
ตื่นมากเลย
เกือบ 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 พี่น้อง เกือบ เสียฟ้า เบิ่งเด้อ เกือบความ
มันบ่หลายนึง เหียนะ
เบิ่งเด้อ เชื่อ
ตัวน้อย
ตัวน้อยหนึ่ง เออ พี่น้องเบิ่ง
หอม หอมเนาะ
มันขวมน้ำพี่น้องเอ้ย บางหันนะ เดี๋ยว เอาสิ อันนี้ อันนี้ขึ้นมา เอาสิเบิ่ง เออ พี่น้อง บาด ห้างหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้อยู่เนาะ ห้างหนึ่ง ห้างหนึ่ง พี่น้อง สตางค์เฮ็ดเสียน่ะ ไลหนูบ่ต่าง อันนี้สิเป็นคำเนาะพี่น้อง คำมี มันสิมีไหล สำหรับไว้ควายกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันสิมีตลอด มันเป็นน้ำคำ แม่ยายหอมกับพ่อใหญ่ต่าง น้ำคำได้ไหลนะ บ้านพี่น้องจะเอิ้นอีหยัง คอมเมนต์บอกให้เด้อ อันนี้บ้านนี้เอิ้นไหล แล้วก็มีผักขะแยงสางพี่น้อง ผักขะแยงสางมันสิกินบ่ได้เนาะ พี่ดอนกำลังสิแย่ไข่มดแดง โอ้ ห้างนี่ใหญ่ได้พี่น้องเห็นบ่ จับตดโปดอยู่นะ จับตดโปดอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ว่ะ ห้างใหญ่เนาะ เห็นอยู่ พี่น้องมาลุ้นกันว่าพี่ดอนสิได้อีกห้าง อยู่ในกอผักขะมิก <coughs> อ้าว อึบ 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 จ้า สิได้อยู่บ่เนาะ อ่ะ ลงอยู่ได้ ตัวลงอยู่ มันหลุดมาสิมีอยู่
ใช่ค่ะ
เด้มีอยู่ มันคูลงอยู่ ว่ามันคูลงอยู่ นี่เดือนนี้ อันนี้กุ๊กอินอ้าวพี่น้อง กุ๊กอินอ้าว อันนี้สิเป็นคำมิกเนาะ แถวหน้านะหน้าพญาโนลี คำเมกน้ำคำพี่น้อง มีแต่น้ำนั่นแถวนี้ไหลปุ๊ สิเพิ่น ใช่ป่ะ ไปเบิ่งห้างต่ำพญาดอน เสียเบิ่งเด้อ ห้างต่ำไป นี่ผักขะแยงสางซูมไปแม่คือผักขะแยงธรรมดาพี่น้อง แต่ว่ามันคิ้วเนาะ จะเอิ้นว่าผักขะแยงใหญ่ผักขะแยงสาง ใช่ป่ะ พี่น้องห้างนี้นะคอนเอาแค่พอเอ้ยก็กระบิงหน่อยเถอะ ให้หน่อยพี่น้องห้างนี้ จักตุดปูจุน เด้ ห้างนี้มีแน่นอน
ใส่อยู่ตรงนั้นเนาะ
เออ คอนลงมาใส่อยี่ลุม ให้เด้ ให้พี่เดินคอนเอา คอนแล้วมาใส่หัวเอา นี่ก็ห้างนี้ต่ำๆ ไม่รู้ พอตัดนะแม่ ค่อยค่อยค่อย ค่อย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  เออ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  เอาแล้วเนาะพี่น้อง ผู้โจมตีห้างมาแดง พอจับขาเขาหน่อย แต่คือบตัดเลยกะอันนี้ละ เออเอาแบบนี้เอาสินะ อ่ะ มึงสิเบิ่งพอลวกพวกเพีย มีบะ อ่ะ เสียเสีย
นี่นะ
เสียพอเบิ่งเด้อ
นี่
ป้าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องสู้ให้พี่น้องเบิ่งไปเด้
ไข่เศร้าไข่ซิบ
ใครเศร้าใครสิ ลงไปเลย เออเออเออ ลงไปเลย ใครเศร้าใครสิ
นับไปเด้อแบบนี้เอาเด้อ
มันโจมตีแล้วพี่น้อง มันโจมตีมดแดง กองน้ำมากก็เอาออกเอาขึ้น
จิกจิก
เออ เรียนฟ้าหวดมัน พี่น้องได้สีเบิ้งไห้เบิ้งผลงานเนาะสามห้าง สามห้าง พร้อมมาเบิ้งเด้อ สามห้างจะได้เท่าไหร่ อยู่ในไลฟ์เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง
ขอให้แม่นไปนะ
เสียพอออกก่อน
เดินห้าง
ขอออกก่อน สัตว์มันสิกัด มันโคบเจ็บๆนะพี่น้องเอ้ย คนด้วยเอาผ้าคนด้วย นี่ไข่ปลายมันอะ
ก็ถอดใส่คนนี้ป่ะ
ไข่ปลายมันมึง ไข่ปลายมั
ไข่เปลือกมัน
น มันทาละตึง ป้าดพี่น้อง แม่งกระเบือ ให้มันร้ายกระโดดฮะ แซวๆ อยู่ โอ้ แมงกะเบือ พี่น้อง อีกฮังหนึ่ง ฮังเดียว อู้ ฮังนั้น ฮังนี้พี่น้อง คนบ่เห็นเนาะจักว่า หรือว่ามันหากะเฮ็ด หรือว่าเขาจะแย่แล้ว เดี๋ยวๆ เจ้าว่าไข่เต็มอึ้งตึงมาจัก หรือแม่เต็มอึ้งตึง มีอยู่แล้วค่ะ โอ้ เออ ฮังนี่มีได้พี่น้อง เห็นบ่ มันไหลลงมาน่ะ มันได้สิสู้ให้พี่น้องเบิ่ง ไหลลงมาอยู่ เด้ ไหลลงมาอยู่เด้ ว้า ฮังนี้อยู่จักได้กว่าฮังใหญ่เจ้าอีก ได้กว่าฮังที่เจ้าขึ้นนี่พ่อ เดี๋ยว ฮู้ ฮู้ พอมันเหี่ย มันข้างงาใหม่อะ อันนี้มันไหลลงมา ทาเยมาเดีย กว่าจะได้ กว่าสิได้ เออ พี่น้องใช้เบิ่งผีเสื้อ แมงกะเบือบาดนี้เอิ้น นี่ อู้ น่ะ มันไต่น่ะ มันบินน่ะ เว้ย น่ะ แมงกะเบือพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เก็บใส่เบิ่งเนาะ เห็นบ่ มันบิน มันบิน แมงกะเบือ ฝูงแมงกะเบือพี่น้อง เนาะ ทางกลางเด้อ โอ้ พี่น้อง เบิ่งเด้อ หลังจากฮังที่สาม ฮังที่สี่ ดีว่าฮังนี้ได้หลายกว่าหมู่ เชื่อ
เห็นเนาะ
เห็นหรือเปล่า เบิ่งก่อน
แม่น
ให้เจ้าอ๋อ คนเนาะ เออ ไข่แน่น้อยหนึ่งนะ ดิ เห็นลูกข้างใน
ไข่ก็หั่งใหญ่
ธรรมศาสตร์พี่น้อง บ่ได้ปรุงแต่งเลยเนี่ย เห็นบ่ แมงกะเบือ ฝูงแมงกะเบืออันมาเอง โอ้มีเรื่องถอกเลยพี่น้อง โอ้
หาตื่นเนาะ
ใช่
ว้า ตายแล้วตายแล้ว
ปลาหลายเต๋อได้พี่น้อง ใส่ซีห้างเนาะพ่อเนาะ ซีห้างพี่น้องถอกให้แม่เพิ่นออกก่อนเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ปอกใส่แป้งหยังพี่น้องเพราะว่าใส่แป้งแล้วมันสิตายมันสิดับแนวเนาะ
โอ้ เออ ตายแล้ว
ใส่แป้งมันสิดับแนวเฮาบ่ได้ใส่
ตายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหลายเติบหลายเติบพี่น้อง
เดี๋ยวห้างนี่เฮ้ย
เดี๋ยวยังสิแย่อีกอยู่เนาะเดี๋ยวมันขวาง เบิ่งแม่ยายเหลืองเด้อพี่น้องมาเนี่ย แม่ยายเหลืองแย่หูนี่หูนี่ไปนะห้างนี่ แม่ยายเหลืองแย่แม่ยายเหลืองกับไส้หลากันนะสิโส ห้างห่างโอ้ เดี๋ยวมาสิแย่ก็ เออแย่ห้างนี่แหละกะ ได้แล้วพ่อก่อยแล้ว <laughs> กินข้าวเลยก็เมื่อได้พี่น้องได้แมงซอนมากินแรง แมงซอนไว้ไปค้างก่อน หมูแดงมันต้องค้างนะกินเลยก็ได้ ใช่ไหมเบิ่งดูจะได้ลายอยู่ ใช่ห้างหนึ่งจ้ะ โอ้ย
เอาแม่มันเลยไปใส่
แซวแวว
เอาแม่มันมา สิก่อยได้นี่
เอาเลย
เอาไว้อ่ะ
สิก้อยกุ้งนะพี่น้องเด้อ
ชันจะโละ
ก้อยกุ้งใส่หมดแดงก้อยหมดแดงใส่กุ้ง นี่
ลูกใส่
ก้อยกุ้งใส่หมดแดงพี่น้อง
พี่น้อง หุบเขาหุบเขาเออ
หลังจากกันเนี่ยข้าวแดงกับสิก้อยกุ้งนะพี่น้องเด้อว้า
ตายบีบแดงแดงพี่น้องก็เห็ดหมูแดงมันยอมแล้ว
ก้อยกุ้งใส่หมดแดง ต้องมากินข้าวปลาเลยเนาะอ๋อ ไอ้ซากันนี่
ตาย โอ้ หมูแดงครบพี่น้องเออเออเออซอยนี่ โอ้ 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 ตายแล้วพี่น้อง มากอกจะได้มาอยู่พอดี
พี่น้องต้องมากินข้าวปลาเรื่องหอดถือถั่วถือจาน จับ
สม
จับได้เลยมาเลย ก้อยกุ้งใส่หมูแดงสมเนาะ ขอโทษขออภัยด้วย
พันจองมาไหม
พอพัน
พันบวงมาเลย
พอพันบวงมาท่านนะ เห็ดบวงนี่พี่น้อง เห็ดบวงจากธรรมศาสตร์เรื่องของเรื่องคือเรื่องถือบวงมาปากแห้ง อย่ามาท่านนุ่งซ่อน
เริ่มหอดบวงเริ่มหอดจานเริ่มมะกุเนี่ย ใส่ใบตองอ่ะมันจัง เฮ็ดบวงกันได้ยินหอน <laughs> ขับดงเด้อพี่น้อง
ว่าอยากซื้อนะพวงขั้นละ5,000 กีบ ดวงจากดินซาลาเบื้องชีวิตอันกระจอกอันก็ เบื้องนี้กระจอกสิก้อยสิก้อยมดแดงใส่
ใบตองให้พี่น้อง
ใบหมักตอง
ใบตองสีแดง <laughs> เหลืองเหลืองมันแก่แล้ว <laughs> มันเหรอเป็นสีแดง
โอ้มันคือกระใหญ่เลย สีกระจอกกระแจกกัน
แล้วสตางค์ไปล่างแม่ ไม่แต่นายแถบนี้ ไม่หายขึ้นรถน้ำเด้อ
สอนแล้วจะลืม
<laughs> เออเออ มันจะดอนหมูแดงกัดเพิ่นเออ เพื่อสิได้กินหมูแดงก็ครบเจ็บแต่แท้พี่น้อง พระเจ้าขายโลด300ยังบ่ต่อ
โอ้เขาจ่ายค่าหรือว่า300บ่ได้มีได้300นะแม่ อย่าลด
ก้อยไป
ฉันขอทีละ
เอามา
โอ้ยพี่น้องของแสบนะเบิ้ง นี่ นะ สิกินกับก้อยไข่มดแดงก้อยกุ้ง ก็คือ
ใบมะม่วง
ยอดมะม่วงหิมพานต์ หิมพานต์ล้างก่อน สีก้อยกุ้งก็นะพี่น้องมดแดงก้อยน้ำล้างเห็นบ่แหกไตออกมาอยู่
เอาไปละลง
มือกะล้างเลยเด้อพี่น้อง
ไปละลง
บวงเฮาก็ดิ ซื้อบ่5,000ในการนี้ อุ้ยเป็นหัวโลข้ออภัย เป็นหัวโลข้ออภัยพี่น้อง
กินอยู่ป่าอยู่ดงอู้แสบแล้วมัน
มาปีกปนฮะเนาะ ที่เด็ดๆจังหน่อย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง ปลาแดก ปลาแดกลงไป
ขัว
ขัวเขาพี่น้อง เขาขัว เขาขัวหอมๆนะจ๊ะใส่ลงไปเลย เขาขัวขัวเอง อู้บางจากขัวคือเองใครเป็นคล้ายก็จะคือสีบุตำมินใหญ่ซ้ำนี่
มีเรื่อง มีเรื่องนั่นขัวเอาเองได้ไปซื้อข้าว
พี่น้องต้นหอมผักซี่ใส่ลงไปเลย โอ้ยมดแดงจับก็อยากออกเนาะ พี่น้องอย่าว่าจังสันจังสีเด้อลืมถือจาน
ถือถั่วถือบวง
เดี๋ยว ก้อยใส่มดแดงเด้อพี่น้องก้อยกุ้ง สีสันมันจะแซ่บอยู่บ่แม่ มันจะแซ่บอยู่บ่แม่ยายเหลือง ก้อยกุ้ง กินข้าวปลาเด้อพี่น้อง
ปลาต้ม
กุ้งสลบแหละพี่น้องเออมันเมื่อย
ซิม
เทียมกันเด้อ กลัวเลยบ่ เฮ้ยจะแยกสอคอยเด้อตัดตั้งไปอาบน้ำด้วยเนี่ย
แซ่บแซ่บ เอาไข่หมู โอ้พี่น้องไข่หมู
ไข่มดแดงเด้อห้าสิเอาไปก่อยเด้อ
ใส่ไว้เนาะมันอันนี้นะ เออ
พอเนาะ
เออก็
นี่แล้วเนี่ย ไปก่อนไม่ได้กิน
ความ
พี่แต่ เจ้าพอกินดู
นักที่ของมันมา
ให้โดนรัก
อู้ซีมครับใหญ่เลย
เศร้าตัวนั่น
พักเขามีก็มีพี่น้อง
ก้อยมัน
ดีดเดวเดวโอ้ย
ก้อยอีกแล้วพี่น้องก้อยอีกแล้ว
เบิ่งก้อยกุก้อยอันไข่มดแดงก็ได้บ่
ก้อยเจอก้อยเนาะ
มีแต่ก้อยกับก้อย
เจ้าก้อยคอย บอกแม่นางแตงนัวลงไปกับก้อยสูตรเดียวกับอันนั้นเลยพี่น้องสูตรเดียวกับก้อยกุ้งขอขัวลงไปต้นหอมผักซี่เอาพริกขั่วอีกเนาะมันต้องเผ็ดๆหน่อยจังหน่อยน้ำปลาแดกราดวันนี้พี่น้อง
จ้างไปนั่นหนึ่ง
จ้างมาพอเติมปลาแดก
โอ้ของเกลือบ่อยเอา
เติมปลาแดก
เติมปลาแดงเอาพี่น้องปลาแดงครบ
ก็สั่นกันเลยพี่น้อง
เต็นดอเต็นดอง
ก้อยตอนนี่มาเบิ่งแม่
หอมมากนะป่ะ
ก้อยมะแดงเด้อพี่น้องเนี่ยนี่ก้อยแบบธรรมศาสตร์บ้านเฮาก้อยใส่ใบตองใบหมักตอง
นี่พักก็ได้
โอ้เบิ่งเฮียงเดียวกันบัดนี้
เอาอย่างเดียวดูปลาสองอย่างสิโหมีแต่แนวเด็ดเด็ดๆอันนี้ก็เด็ดคือกันเนาะอันนั้นแห้งเด็ดค่ะผมเมนูเด็ดใส่เมื่อหลบหอม
อืมเหมาะเลย
อู้มดแดงไข่มดแดงแกงหน่อไม้
พี่น้องอาหารทำวันนี้มีก้อยไข่มดแดง
ที่เหมือนกันตัวนี้
แล้วก็หมักแตงนะของแก้มมีใบบักม่วงหิมพานต์แล้วก็มีผักขมิ้นก็มีก้อยกุ้งเต้นใส่มดแดงเนาะก็มีข้าวเหนียว อันนี้ให้เจ้าทินเจ้าทานกันเนาะพี่น้อง
อืมค่ะนี่จ้ะอืมค่ะ
นี่เด้อพี่น้อง
เนี่ยมดแดง
เสีย
กินแบบทั้ง
กินข้าวปลาได้ป่ะเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผักเฮาน่ะอู้ผักหนอกก็มีพี่น้องนี่ผักสมิกเนาะผักขมิกแล้วก็ใบบักม่วงหิมพานต์และของที่เด็ดนะว่า
เด็ดอันนี้แม่นใบบัวบกนี่แหละ
เก็บอ้าวสำหรับคนอกหักอ่ะ
เกะซ้ำใจ
เกะสามใจ มีก้อยกุ้งกับก้อยไข่มดแดงมีโนก้อยพี่น้องมื้อนี้ผักหนอกนะบ้านนี้เอิ้นผักหนอก <coughs> เว้ยจะไฟอันจะไฟเอิ้นหาเนาะจำปิดจำแปดกินข้าวแล้วเด้อเสียอยู่ไหมกินเดี๋ยวธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องใส่ใบตองใส่ใบหมกตองเสียอยู่พอ
หน้าของ
แซ่บแซ่บ
ภารกิจ
ยุบหนาวกัน
อยู่ข้างนอกก่อน
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ใช่ไหมอ้าวมีเรื่อง
มา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้เออมันก็กับตัวแพงฮะเนี่ย
อืมมา
หมูแดงเดี๋ยวมันครบห้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนก่อยนี่น้องก่อยไปดินกี่ต้มมา
อะไรหนู
กินข้าวบกดหมวกกดเอาหมวกมากกว่าหลานเลยพี่น้อง
เงินล้านเนาะพี่น้อง
หลานในหัว
ล้านในหัว
ไม่แบบมองมองมองค่ะ
จ้ะ
เอากันอำลำ
พักมันฟัง
บวง
รวมกับท่านสมัยดี
ใบมัง งานกิน หนักเลย
มันจะจมน้ำขึ้นนะ
อันนี้ปันกินยังได้เนาะ
หวาน
ข้างนอก
เออก็จะคลายปันคลาย
ซื้อก็แพงเกินพี่เนาะ5,000
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
ใบบัวบกแก้พกซ้ำใจ
เมนูเด็ดมัน ก้อยกุ้งก้อยไข่มดแดง
ทั้งก้อยทั้งแลนทั้งหมดทั้งกินกับทั้งหยุมหัว อยาก
แง่ลงมาก้อยเลยพี่เนาะ
ออกมาที่มาผ้า ที่ผัดฝาดไหมยัง ตัดจับอย่างเงี้ย แล้วก็กดถูก ทั้งกินทั้งแรง
ได้แล้ว
ทั้งกินทั้งแรง กินอยู่ปลาอยู่ดงพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศให้มัน ครับ อิ่มแล้วค่ะ ไม่หอมนะเอาไม่เลี้ยงออกกำลังมูแล้วเหมือนพี่น้อง แผลไปมา
มันปั้งเขาเหรอ
ไม่กินข้าวชัดนะเดียว
นี่เขาแล้ว
พักก่อนกินพูน
ต้องอ่อนพักคุณเนาะ ต้องอ่อนพัก
แดงกับยังบ่ทันเมื่อแต่พี่น้องเอาเมื่อไว้กินแรงเนาะ ไว้แกงใส่เขียด แกงใส่เขียดกระแสบเนี่ยออมใส่ผักขี้เหล็กกระแสบ แกงใส่ปลากระแสบเนาะพี่น้อง พี่น้องนี่เนาะตอนนี้กะกินข้าวเที่ยงเนาะหลังจากแง่ไข่มดแดงหลังจากที่เหยียบแมงซ่อนอีพีหนึ่งกะอีพีสองแง่ไข่มดแดงอาหารสันสูงเลยกะ ทำเมนูก้อยกุ้งก้อยไข่มดแดงสดๆเนาะกินอยู่กินข้าวปลามื้อนี้พี่น้องกับปัญญาดอนกับเมียเลี้ยงเนาะแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> ลืมถือจานถือบวงกะหาเอาจากธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าไพ่มักคลิปแบบนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีไม่เด้อสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะและก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เคยกดไลค์กดแชร์ส่วนบวกขามโฆษณาเบิ่งคลิปดีตลอดมาเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสิเมื่อแล้วบ๊ายบายเด้อได้แมงซ้อนมากินแรงแล้วบ๊ายบาย